สวัสดีครับ FC ครับวันนี้พบกับวิกเตอร์เขียวครับใหม่ๆสดครับเจ้าของรถคนใหม่ครับ
รู้จักตอดเปล่า
นี่ <laughs> ไอ้ตอดครับ
ไม่ได้คุยนะแท้ทั้งคันน่ะ
นี่เอา ให้ของรถรีวิวดีกว่าเอารีวิวเลยครับ
เริ่มจากไหนครับจะให้ไล่จากไหนก่อนนี้ครับ
นะ ตั้งแต่หัวดีกว่า อ้าว
เอานี่ครับ มือคาร์ดครับโดมิโนแท้
นี
แท้นะครับย้ำว่าแท้
่ นี่
ออฟรันนะครับแท้
นี่
มือเบรกนะครับ มือเบรกนะครับ โลโก้ขาวครับแบมโบ้
นี่ฮะโลโก้ขาวครับ
แท้ครับอันนี้ก็แท้นะครับ
แท้ครับ ครับผม
ครับแล้วก็เรือนไม้ อินโดครับ
ไทยข้อมูลดีครับเยี่ยมฮะ
แท้ ท่อ แล้วก็ลงมาที่ท่อครับท่อ ไทเทครับเล็กเมืองนนท์แท้ครับอันนี้ก็แท้ครับ
ครับผม สวยงามครับ
แล้วก็ น็อตก็ถ้าชุดน็อตก็เป็นเก็บน็อตนคมครับ
ครับ
เสื้อ1855ครับ
ครับ
เสื้อเป็นหนึ่งแต่คาบูไคอินแท้ครับอันนี้
นี่
แล้วก็จานครับไส้ทองครับ
<laughs> ต่อเลยครับต่อเลยครับ จานครับ ครับผม
ไส้ทองแท้ครับปั๊ม
แท้อีกแล้วครับ
ครับปั๊มล่างเป็นนิชิน
เยี่ยมฮะ
ครับ แล้วก็สายถักเป็นเอิญครับ
ครับผม
เอิญครับ
ยางตอดยางแท้
ครับแล้วก็กล่องเป็นกล่องไฟ E7 ครับกล่องไฟ
ครับผมกล่องไฟอยู่ใต้ถังน้ำมันครับ
ครับ E7 ครับ
ครับ E7 ของ Nova Dash ครับ
ล้อก็เป็นอาร์กอนครับ
ครับล้ออาร์กอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยางโป100ครับ
โปรร้อยครับ
ครับ
ครับผม
หลักๆก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากครับน้ำมันออกเทน
นี
ไล่ออกเทนครับ
่ เบาๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับเบา
ความเร็วที่เราขับเท่าไหร่ครับ
ๆผมขับอยู่ประมาณ120ครับไม่กล้าขับเกินนี้ครับ
นี่ นี่
กลัวล้มครับกลัวล้มไม่ใช่อะไรครับกลัว
เออ
ล้มครับผม
ครับ
ผมต้องสตาร์ทให้ฟังเสียงด้วยฟังเสียงสตาร์ท
เอาฟังเสียงก็ดีครับ
เฮ้ยมาก็ขยับเกียร์ดูปัก สตาร์ทให้เขาฟังเสียงนะ
เจ้าของเขานำเสนอใหม่ๆสดๆอ่ะ มาดเข้มมาเอ้ย
เหลิมตอสชื่อนี้เสียไม่ได้ครับ
ครับ
เหลิมตอสชื่อนี้เสียไม่ได้
<laughs> ตอนจัดให้ครับโอเคฮะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอเคครับจบการรีวิวช่วงนี้เพียงเท่านี้ครับ วิกเตอร์เขียวครับ